ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร
ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้
แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ
ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ
เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน
เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะไกลไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียรและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรัก
ด้วยภักดี ด้วยความรัก
ด้วยภักดี ตลอด ไป
The Voice Presented by True Move H สี่ จี Plus สนับสนุนโดย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Voice เสียงจริงตัวจริง season 5 Presented by True Move H สี่ จี Plus ครับ
หลังจากการแข่งขันในรอบ Blind Audition แล้วก็รอบ Battle นะคะ รอบนี้ค่ะพี่กบโค้ชต้องหนักใจเพิ่มมากขึ้นแน่ ๆ ค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าโค้ชนะครับต้องเลือกลูกทีมของเขาเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้นเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปครับ
และตอนนี้นะคะโค้ชทั้ง สี่ ท่านพร้อมแล้วค่ะกับการแข่งขันในรอบ Knock Out
ไปพบกับพวกเขากันเลยนะครับ โค้ชก้องสหรัฐและโค้ชดาแอนโดฟินครับ โค้ชจอยบอยและโค้ชสิงโตนำโชค การแข่งขันในรอบ Knock Out กำลังจะเริ่มต้นณบัดนี้ครับ
กติกาการแข่งขันในรอบ Knock Out ผู้เข้าแข่งขันทั้ง แปด คนของแต่ละทีม จะถูกโค้ชแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ สี่ คน เพื่อทำการแข่งขันกันในเพลงที่พวกเขาถนัดที่สุด และโค้ชของพวกเขาจะเป็นคนตัดสินว่า ใครจะได้เป็น สี่ คนสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไป เพื่อหาผู้ชนะที่จะได้รับรถยนต์ All New Sienta รุ่น หนึ่งจุดห้า วี เงินรางวัล สาม ล้านบาท จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และได้เป็น The Voice คนที่ ห้า ของเมืองไทย โดยทีมแรกที่จะมาทำการแข่งขันกันในรอบ Knock Out ก็คือลูกทีมของโค้ชก้อง และสี่คนแรกที่จะได้ขึ้นเวทีก็คือ คุณแต๊ก คุณแต๊กหนุ่มมาดเข้มที่ใช้เสียงหล่อบาดใจจนได้เป็นหนึ่งในลูกทีมของโค้ชก้อง
ขอบคุณพี่ก้องด้วยที่หันมานะเพราะว่าเป็นโค้ชที่ผมเลือกไว้ในใจว่าถ้ามีโอกาสผมอยากอยู่กับพี่ก้อง
และด้วยเสียงร้องที่แข็งแรงทำให้ชนะเพื่อนร่วมทีมอีกสองคนในรอบ battle มาได้
เขาจะเป็นคนร้องที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีสไตล์ที่ชัดเจนแล้วเขาก็ร้องได้ดีมาโดยตลอด
คนที่เคยห่วง คนที่เคยอยู่
รอบนี้รอบ Knock Out ก็เป็นเพลงเพราะเธอหรือเปล่านะครับของ The Innocent เป็นเพลงสมัยที่ผม ยังวัยรุ่นอยู่พี่ก้องบอกโอเคเป็นเพลงนี้พี่ก็ชอบ
เพราะเธอหรือเปล่า ก่อนไม่เคยเหงา
เพลงนี้จะสามารถทำให้ทุกคนได้เห็นว่า ร็อกเกอร์ก็สามารถที่จะมีมุมที่อ่อนโยนแล้วก็ มีอารมณ์ที่อ่อนไหว
และคนต่อไปคุณปลา
When you get caught between the moon and New York City.
คุณปลาครูสอนร้องเพลงสาวที่ผ่านรอบ Blind Auditions มากับทีมโค้ชสิงโต
What can I say to make you feel this?
และได้รับโอกาสที่สองจากโค้ชก้องในรอบ Battle
ตอนรอบ blind เนี่ยปาไม่ได้เลือกพี่ก้อง ค่ะแล้วก็พี่ก้องก็ยังให้โอกาสเราอีกก็เลยแบบเหมือนมันก็ตื้นตันมันดีใจมันก็เลย ร้องไห้เลยค่ะ
Been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips a thousand times.
เพลงที่ใช้ในรอบ Knock Out นะคะชื่อว่าเพลง Hello ค่ะของ Lionel Richie ค่ะ เป็นเพลงที่คุณพ่อคุณแม่ชอบ
ผมรู้สึกว่า ยูมัน คิสนี่มันมันเหมือนมีตัว H
Kiss
เออเออ มันไม่น่าจะมีตัว H ความนุ่มนวลของเสียงที่เขาเลือกที่จะมาใช้ในเพลงนี้ผมว่าลงตัวและเพราะมากติดอยู่ตรงประสานนิดเดียวซึ่งผมเชื่อว่าเขาจะแก้ไขได้
จะขอรอเธออย่างเดิม
และคนต่อไปคุณไอซ์ ในรอบ Blind Auditions คุณไอซ์ใช้น้ำเสียงบาดอารมณ์จนได้เป็นลูกทีมของโค้ชก้อง
พี่ก้องค่ะ
และเธอก็ใช้น้ำเสียงไพเราะนั้นอีกครั้งในรอบ Battle จนได้ผ่านมาสู่รอบนี้
ขออนุญาตเลือกไอซ์ครับ
ดีใจนะครับที่ได้ไอซ์มาอยู่ในทีมแล้วเขาก็เป็นนักร้องที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่อนข้างชัดเจนเขาจะมีน้ำเสียงที่ลมๆนุ่มๆเพราะๆนวลๆโชคดีมากที่ผมได้เข้ามา
ก็สำหรับเพลงในรอบนี้นะคะใช้เพลงไม่มีใครรู้ของพี่เป๊กผลิตโชคค่ะ
คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา
เพลงไม่มีใครรู้เนี่ยมันเป็นแนว อาร์ แอนด์ บี ซึ่งไม่มีใครเคยเห็นว่าเราสามารถที่จะร้องแนวนี้ได้อะไรเงี้ยก็จะมาโชว์ในเพลงนี้ค่ะ หนูสามารถทำอะไรก็ได้เลยใช่ไหมคะไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
ก็ลองดูดิ ก็ก็ลองออกมาฟัง ลองร้องมาฟังดู
ไม่มีใครรู้
อืมลองลองดู
โอเค
ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งซึ่งน่าฟังมากลองไปฟังกันดูว่าเขาจะร้องได้เพราะขนาดไหนครับในเพลงนี้
และคนต่อไปคุณเบนซ์ คุณเบนซ์นักร้องสไตล์บลูส์ที่เข้ามาอยู่ในทีมของโค้ชก้องด้วยเพลง Sweet Home Chicago
Yeah, darling, gonna make it happen.
และสามารถทำให้เวที Battle ลุกเป็นไฟจนชนะใจโค้ชก้องมาได้
ตอนแรกนึกว่าเขาจะเป็นคนบลูส์แบบเบาๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆไปมาเขาเป็นคนร็อกอารมณ์ร็อกมากๆเลยคนหนึ่ง
Used to be so easy to give my heart away.
เพลงรอบนี้เป็นเพลง Stick of the Blues ครับของ Gary Moore ครับมันเป็นเพลงแรกที่ที่ผมหัดร้องเพลงสากลนะครับ
So long, it was so long ago.
ก็อยากจะบอกโค้ชก้องก็จริงๆก็ขอบขอบคุณนะที่ที่ตั้งแต่แรกที่หันหันมาแล้วก็พี่ก้องให้ให้โอกาสที่แบบว่าเพลงที่ที่เราชอบอ่ะคือเขาดูเราเป็นหลักแล้วก็แกใจดีนะครับ
ช่วงหน้ามาพบกับการแข่งขันของเขาทั้งสี่คนและใครจะได้เป็นสองคนแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสด
ก็ เลยไปคนเดียวแน่นอน ผมหนักใจมาก พวกคุณทำได้ได้ดีมากเลยนะครับ
สักครู่